เติมน้ำมันเมื่อกี้ 640 18.9 ลิตร
สวัสดีครับ วันนี้จะพาขี่รถเที่ยวครับ จะไปจังหวัดยโสธร ช่วงนี้ก็ออกจากขอนแก่นท้องฟ้าเปิดครับ มีเมฆเบาบาง วันนี้คงขี่แบบสบายๆครับ ไม่ต้องกลัวฝน ช่วงนี้ก็ข้ามสะพาน ตรงชอทวีนะครับ ที่จะออกไปทางท่าพระครับ ช่วงนี้ก็ทำสะพานครับ รถเยอะรถหนาแน่นครับ โดยเฉพาะ 10 ล้อและก็รถพ่วงครับ ปกติครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งกำลังก่อสร้างสะพาน พอพ้นจากรถพ่วงรถ10 ล้อมา ตอนนี้ก็จะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปทาง โกสุมพิสัยครับ ขึ้นสะพานค่อมทางรถไฟรางคู่อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้น่าจะขับสบายๆครับ ท้องฟ้าโปร่งใส ตรงนี้ก็เป็นแยก หน้าโรงเบียร์ครับ ตอนนี้ก็มาถึงโกสุมพิสัยครับ ก็เลี้ยวขวาออกไปทางมหาสารคาม ออกมานิดนึง มาเจอไฟแดงครับ ไฟแดงสามแยกตรงนี้ ถนนกำลังก่อสร้างอีกแล้วครับ ดูด้านขวามือครับ ปิดเลนเลย ให้มาวิ่งเลนเดียวกันกับทางที่จะทางออกไปสารคามครับ ช่วงนี้ประเทศไทยไม่รู้เป็นไร บางช่วงบางที่ถนนยังดีๆอยู่ก็ขุดทำไม เอาว่าไปว่ากันไปครับ ประเทศไทย ออกจากโกสุมพิสัยมาก็จะเข้าสารคามครับ ตอนนี้เป็นสี่แยกรอบเมืองสารคามนะฮะ ผมจะออกทางขวามือ เพื่อออกบายพาสไปและก็จะออกไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ช่วงนี้ก็ฟังเพลงประกอบไปเรื่อยๆครับ พาขี่รถเล่นครับ ผ่านสี่แยกไฟแดง ผ่านสี่แยกไฟแดง เจอรถปูนรถ6ล้อรถ10ล้ออีกแล้วครับ ที่เห็นผมมุดไปมุดมาเนี่ย จริงๆช่องมันกว้างอยู่นะครับแต่กล้องติดหมวกของผมมันหลอกตาครับ บายพาสของจังหวัดมหาสารคามเนี่ยก็สี่แยกเยอะมากเลยครับ เยอะจริงๆ ก็เพื่อความปลอดภัยครับมีสี่แยก ช่วงถนนจากสารคามมาร้อยเอ็ดเนี่ย ปัจจุบันนี้มีสี่แยกไฟแดงอยู่ประมาณ 4-5 ที่นะครับผมจำไม่ได้ บางช่วงถี่มากครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ครับ มีไฟแดงเยอะๆก็เป็นผลดีต่อผู้ขับขี่เหมือนกัน แต่ก็คนไหนรีบๆก็จะไม่ชอบเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มาถึงสี่แยกบายพาสร้อยเอ็ดครับ สี่แยกนี้ได้ยินข่าวว่าจะทำเป็นอุโมงค์ลอดนะครับ ด้านที่จะเข้าไปในเมืองร้อยเอ็ดด้านนี้ตรงไปนี่ฮะจะทำเป็นอุโมงค์ลอด แล้วด้านบายพาสจากหน้าโรบินสันไปทาง กาฬสินธุ์ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานค่อมนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นวงเวียน ได้ยินข่าวแว่วๆมาแบบนั้นนะครับ หลังจากออกร้อยเอ็ดมาก็มาเติมน้ำมันครับ มาดูการเติมน้ำมันครับเต็มถัง
เติมน้ำมันเมื่อกี้640 18.9 ลิตร จากอาจสามารถ
ตอนนี้ผมก็ออกจากปั๊มน้ำมันบางจากนะครับ ปกติ รถผมเองจะกินเฉพาะน้ำมันบางจากนะครับ เติม 95 แค่นั้นครับ ตอนนี้ก็ออกจากบางจากเข้าตัวเมือง อาจสามารถ เพื่อจะเดินทางออก ไปเพื่อจะเดินทางไปอำเภอมหาชนะชัย ในตัวเมืองอาจสามารถ ก็มีไฟแดงอยู่2ที่เหมือนกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ตอนนี้ออกจากเมืองอาจสามารถมา ผมจะมาพักรถ พักกินกาแฟนะครับ ที่ตลาดกลางดงนะครับ ผมเรียกตลาดกลางดง ตรงนี้จะมีของป่าของอะไรขายครับ แต่บอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ราคาค่อนข้างสูงครับของป่าตรงนี้ไม่ถูกเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณสมาชิกของ Loongder ด้วยนะครับ ที่ให้กำลังใจตลอดมา ถ้าชอบคลิปนี้ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ให้กำลังใจ Loongder ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ